星星点点的光华，羽毛般的铠甲。
大家好สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมา react เพลงของ Into One เนื่องจากห่างหายกันไปนานกว่า 5 เดือน วันนี้เราจะกลับมาร้องเพลงกันอีกแล้ว ก็คือวันนี้ Into One Come Back แล้วปล่อยเพลงเราก็คือเหงามากโอเควันนี้เรามีเพื่อนมาดูด้วยกันสองคนคนแรกก็คือ
มัดหมี่ค่ะ
คนที่สองจ้า
ชื่อเจียน นี่ชอบแบบนี้อ่ะ
ฉันจังฉันจัง
翅膀在哪？像我傻瓜，但不见家，在讲笑说傻话，对我认得，我认得。
พี่แหวนผมไหม
最后在哪？
กล้องเลย
的想法，
ขนลุก
这把学校太阳会散，问我想飞吗？
โอ้ยอ๋อเท่มากเลยอ่ะ
没有翅膀的就是往上吗？真的要飞吗？给你最好的回答，现在就要出发。
สดใสแบบสดใสมาก
星星点点的光华，羽毛般的铠甲。
สวยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยนี่มันน่ารักมากเลยอ่ะ I love กล้าม เมางาม
คิดได้ผิดอะ
就要飞扬。就让强风吹吧，就算划破脸颊，让花盛开的晚霞染一场烟花。
อุ้ยมันเป็นเพลงของพี่หลิว
暴雨在下，
หรือเปล่า
身后捡起你吧，
<laughs>
星星点点的篝火，羽毛般的铠甲。
โอ้ยไม่พูดไม่พูดหรอก
风吹吧。
โอ้โห ก็เป็นไปแล้ว
暴雨在下，身后捡起你吧，星星点点的篝火，羽毛般的铠甲。
พี่แค่เพลงจะหล่อมาก
ขอยังไม่ยอม
มันสวยอ่ะตอนนี้
ใช่
จริงมันถ้าเป็นเพลงญี่ปุ่นคือสามารถเขียนอันนี้ได้เลย
ใช่มันเพลงนี้แบบเป็นรูปนี้อะ
นะ คือชอบนี้จริงๆอ่ะ
เวิลด์ใช่โลกใช่โลก
อ๋อ แบบ มันติดอยู่ในห้อง
อเมริกา
อะไรคือ
ที่หลิวเป็นบาริสต้า
วิ
ใช่มันคืออาชีพ
คืออาชีพใช่ไหม
ใช่ไหม
เขาเรียกว่าอย่างอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
ที่บอกว่าที่เป็นว่ารับเลี้ยงแบบพาเด็กพาหมาไปเดินเล่นเงี้ย
หลุมไม่ใช่
ใช่
อันนี้ช่างภาพแน่เลย
ช่างภาพ
แล้วคือมาอะไร
มือกลอง
มือกลองเนอะ
นักดนตรีหรือเปล่า
ใช่ไหมไม่ก็คือ
นักเรียนนักเรียน
นักเรียนจริงเหรอ
ไม่รู้
นักเรียนแหละ
ก็อยู่ในห้องเรียนอ่ะ
เนาะแต่ชุดเหมือนยูนิฟอร์มมากที่นายคืออุ้ยนายโคตรเท่อะ
เด็กนายก็คือแบบ
เป็นเด็กเด็กรักเราที่อยากไปรักรถ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ขอเดาว่าเป็นแบบอาชีพแบบ paint ผนังนี้ปะ
ความฝันหรือเปล่า
แต่มันสอดคล้องกับดาวหมดเลย
ใช่ท้องฟ้าด้วย
เนี่ยดาราศาสตร์
เห็นไหม ดาราศาสตร์แล้วกับเมื่อกี้ก็วาดรูปท้องฟ้าใช่ไหม
เนี่ย ไม่เห็น
เห็นไหมนะคะยังมีอะไรนะ
แกดูถนนเนี่ยยังมีความแบบเป็นแบบกาแล็กซี่อ่ะ
เขายกขยือ เออเขายกขยือนะเพราะแบบเหมือนอุปสรรค
เจอแบบ พุ่งทะยาน
ไปหาความฝันของตัวเองแบบมุ่งหน้าเข้าไปอย่างเงี้ย
ใช่แบบอะไรคืออะไรจะพูดไม่ออก
ชอบหมวกอ่ะน่ารัก
ชอบอ่ะมันคือ
คือความกาแล็กซี่มันคือความยานอวกาศแบบ Star Wars
ทุ่งหญ้าเนาะแบบทุ่งหญ้า
อารมณ์ความฝันอะ
เออแม่นอยู่ในความฝันห้องความฝันอะมันทุกอย่างอะ หรือว่าแบบ
นี่คือแบบ
มันแสดงถึงความสวยงามแล ดอกไม้อ่ะ
ใช่แล้วเขาแบบเหมือนเป็นโลกที่เขาแบบต้องไปเจอกับแบบมีทั้ง
ไม่มี
ดอกไม้
อ๋อ
มีทั้งฝนมีทั้งฟ้ามีทั้งอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมีพายุด้วยนี่คือแบบแล้วเขากับแบบ คือแบบ
มันคืออุปสรรค แต่ก็ไม่
มีอะไรนะมีฟ้าผ่าด้วยเมื่อกี้เห็นไหม
เหมือนเป็นแบบ ทีละคนอะชอบอะ ไม่ค่อยชอบฉากนี้
ก็เฟยไปเลย
บินไปเลย
บินแบบ
เหมือนนกพิราบอะแบบบินไปไม่ได้สิ้นสุด
มีการสิ้นสุด อ่ะ มือให้ทุกวันบ้าง ครบ2 ปีหมดสัญญาของเราก็จะไม่มีวันสิ้นสุด เพราะว่าอยู่ในใจเราตลอดไป
ใช่ ก็จะดูฟังของตัวเองอันนี้คือเรียงระดับ
แท่น แท่นอะคือแท่นแบบแท่นแต่ละอาชีพแท่นแบบเรียกว่าแท่นตัวตนของตัวเองอะในหนึ่งแท่นจะต้องมีแค่คนเดียว
อืม
ใช่
ใช่
เก็ตปะ
เพราะว่าเหมือนแบบอาชีพของแต่ละคนแบบมัน
มาเหมือนกันแตกต่างออกไป
ใช่ หลังดูจบดู MV จบก็คือ เราจะมาถามว่าชอบฉากไหนที่สุด คนมัสเมย์
มัตสึมินะคะชอบฉากตอนแรกนะคะชอบที่คือที่ว่าแบบส่อง กล้องดูดาว เห็นไหม
อืม
ใช่
จุลภาคใช่
ใช่ใช่แบบหล่อมากค่ะ แค่นั้น
นี่ชอบซีนน้องไอแคร์ซึ่งคือเมนไอแคร์คือชอบยายามากเลยก็จะแบบซีนที่วิ่งตามรถไฟฟ้า
ตาตะวันใจ
yes อันนั้นเลยคือแบบ
มันเลิศมันปังมันสง
คือมันให้ feel แบบเชี่ยตกหลุมอ้าวไม่ใช่
ก็มุกตัวเอง
เล่นมุกละหนึ่ง
โอเค
ส่วนจอนก็คือชอบฉากที่ทุกคน ใช่ไหมว่า
ใช่ทุกคน
ลอยขึ้นบนฟ้าคือแบบแม่งโคตรเจ๋งแบบ feel แบบ ตามหาเขาเรียกว่าอย่างแบบ ความตาม
มีที่สุด
ไม่มีที่สุดท้ายอะไรแบบนั้นเอาดี
เนี่ยเขาเนี่ยมันมาเหมือนมันมากว่ามันมาชาติอะตัวนี้มันชาติหรือยังวะชาติแล้วเนาะ
นะ
ชาติแล้วเนาะ
ใช่ไหม
เขาจะเปิดเกิดเปิดเลยไหม